วีออสชุดแต่งรอบคัน กับงบผ่อนเพียงแค่ 5,000 ตลอดสัญญานะตัวนี้เป็น All New วีออสครับนะรถปี 2015 มาเบิ่งของแต่งรอบคัน นะค่างวดเถือกเถือกเดือนละ 5,000 ตลอดสัญญา นะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็ก SSR นะภายในสวยงามเกียร์ออโต้ นะมีจอ Android ให้พร้อม ผู้ใดได้คันนี้ไปครบเครื่องครับ ครบเครื่องเรื่องชุดแต่ง นะกับค่างวด 5,000 นะสวยงาม นะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ นะเป็นตัว E เครื่อง1,500 E เดี๋ยวเบิ้งดาก ดากขาวจันทานบ่ บล็อกแม่แรงยางอะไรมีครบรถไม่เคยติดแก๊ส นะสวยเก็บ ฝาท้ายหัวน็อตไม่มีถอด เดิม สวยงาม นะ เม็ดอาร์ค เดิมครับนะตัวนี้ฟรีดาวได้ทุกอาชีพเลยกับค่างวดผ่อนเพียงแค่ 5,000 ตลอดสัญญานะนี่จอ Android คุ้มๆเดี๋ยวเบื้องหลังว่ามีกล้องถอยปะ โอ้ยได้จอ Android ก็คุ้มแล้วครับเนี่ย เอาไม่ขึ้นน่าจะไม่มีกล้องถอย นะเลขไม้100,000 โล นะ100,000 โลแอร์เย็นๆ ช่ำๆ ภายในสะอุงสะอาดสะอ้าน นะ อ๋อกำลังโหลด กุญแจเป็นรีโมท นะกุญแจรีโมท เกียร์ออโต้ ภายในเดิมๆนะ ผู้ใดอยากได้แบบแต่งครบครัน ต้องคันนี้ ได้ทั้งจอ Android ได้ทั้งสเกิร์ตได้ทั้งล้อแม็ก ได้ทั้งชุดแต่งประดับยนต์กันศาสตร์ <coughs> นะคุ้มคุ้ม เครื่องเดิมๆครับนิ่งๆเลย นะ ฝากระโปรงอยู่ครบ นะจัดได้ทุกอาชีพครับมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6ล้อขับ10ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพ ผ่อน 5,000 ไอเสมรถซิ่งจัดให้ นะพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกไอเสมนะเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น